ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ช่อง OILZEMA นะครับ วันนี้เราก็เปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับ เราจะเป็นนักกินเฉยๆไม่ได้นะครับ วันนี้เราต้องทำสวนครับ
โอ๊ย
เป็นไงครับ อันนี้คือสวนของเรานะครับ เราทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ อันนี้เราจะมาบูรณะมันใหม่นะครับ ดูว่าเราจะปลูกอะไรบ้างนะครับ ติดตามชมเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราต้อง ขุดดินก่อนนะครับ อันนี้เราใช้แม่บ้านขุดไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะพังดินไอ้พวกเป็นก้อนเป็นก้อนแบบนี้นะครับ ลงนะครับ เราจะขุดนะครับ นี่คือ วิธีการขุดที่ถูกต้องนะครับ อ่ะขุดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมา กระจายดินตรงนี้ลงนะครับ เพราะว่าตรงนี้มีแต่หินนะครับ มันเป็นหินเราเทไว้นะครับ ตอนเราสร้างบ้านนะครับ เราก็จะเอาดินลงนะครับ มันจะได้ปลูกผักได้นะครับ
ขอปู่ยังคะเนี่ย ขอคุณตาหรือยังคะ
ฮะ
ขอคุณตาหรือยังคะ
ยัง <laughs> เรากำลังพังกระถางพริกตานะครับ
<laughs>
อันนี้นะ ตาปลูกไว้ ไม่ถึงปีนะ เดือนที่แล้วนะ ดูกระสอบดิ ผุหมดแล้ว ต้นพริกก็ตายหมดแล้ว เราจะเอามาปลูกใหม่แทนนะครับ เราก็จะขอดินก่อน
ดูต้นพริกตานะคะ
ตายหมดแล้วเนี่ย เห็นไหม อย่างสวยเลยเนี่ย เอาเป็นว่าเราจะพังดินก่อนนะครับ อันนี้ คนรับใช้ชม คนรับใช้ส่วนตัวนะครับ อันนี้จ้าง วันละ5 บาท เราก็จะดูชุดครับ อันดับแรกโฟกัสชุดก่อนครับ <laughs> ดูชุดทำสวนนะครับ ดูชุดทำสวนนะครับ นี่นะครับ ชุดทำสวน เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเมื่อกี้นะครับ ตัวอะไรติดรองเท้าอะ
นั่นไง
อะไรติดรองเท้า
อุ๊ย อุ๊ย
อุ้ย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  อันนี้มดแดงทรายนะครับ มันจะกัดเจ็บมากเลยนะครับ มันจะชอบอยู่กับต้นพริกนะครับ